สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเซลเกตนะคะ ที่อีซูซุคิงยนต์สาขาปากช่องค่ะ ด้านหลังเกตเนี้ยแบบจี๊ดมาก อันนี้เป็นตอนเดียวนะคะ ตอนเดียวเครื่อง 3,000 ลูกค้าใช้งานบรรทุก 5 ตัน เดี๋ยววันนี้เกตจะพาไปดูว่าลูกค้าคันนี้คือจัดสเปคอะไรมาบ้าง คือสุดมากจริงๆ อันนี้จะเป็นตอนเดียวนะคะ ตอนเดียว 3,000 สีขาวโมเดลใหม่ 2024 นี้ลูกค้าเลือกสีขาว 628,000 บาทนะคะ อันนี้จะเป็นหน้าใหม่แล้ว ฝากระโปรงใหม่ กระจังหน้าใหม่นะคะ อันนี้ก็โคมไฟหน้าเป็นฮาโลเจนธรรมดา ไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ ด้านล่างเนี้ยจะเป็นบล็อกที่ใส่สำหรับไฟตัดหมอก แล้วก็ด้านหน้าออกแบบใหม่ใส่กระจังหน้าที่ ระบายความร้อนได้ดีขึ้นนะคะ อันนี้เป็นแบบรังผึ้ง อันนี้ก็จะเป็นโมเดลใหม่ ลูกค้าใช้งานบรรทุก 5 ตันมาที่ด้านหน้าเลยนะคะ อันนี้ลูกค้าใส่ Max SSR Max SSR ขอบ 18 นะคะ แต่ว่าสั่งทำเป็นสีพิเศษก็คือสีเขียวเลมอนมุกทองนะคะ อันนี้แบบ พี่ต้นแบบสุดยอดมาก คือทำให้ตามใจลูกค้าเลยนะคะ มีการโหลดมาด้วย แต่ว่าอันนี้จะเป็นน็อต 5 รู ลูกค้าใส่อะแดปเตอร์แบบบางนะคะ Max SSR สุดมากจริงคันนี้ นี่ไฟเลี้ยวของตัวตอนเดียวอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ อันนี้ก็ฟิล์มสีเขียวใสลูกค้าก็สั่งให้เก็บติดตั้งเพิ่มให้นะคะ คอกคันนี้เป็นคอกผสมเลนลูกค้าใช้งานบรรทุกส่งของอ่ะประมาณ 5 ตัน แต่ว่าอันนี้เป็นคอกที่ลูกค้าเลือกเมตร 35 เป็นคอกของช่างบึ้งราชบุรีนะคะ อันนี้ก็สั่งมา แบบสุดมากคันนี้อ่ะ ข้างหลังลูกค้า <laughs> อยากได้สเต็ปแบบมุดซุ้มนะคะ พี่ต้นบอกว่าใช้ 2 นิ้วสอด อ้าวจัดให้เหมือนกันนี้ 2 นิ้วสอดนะคะ ด้านหลังก็ทำสีเดียวกันเป็นกระทะผ่าบรรทุกนะคะ ของบอย แต่ว่าสั่งทำสีเขียวเลมอนมุกมะนาวมานี่สุดยอดเพลาลอยของโปนะคะ ลูกค้าเลือกเอง อย่างที่เกดเคยบอกก็คือเพลาลอยมีหลายยี่ห้อ แต่ว่าคันนี้ลูกค้าใช้งานของโปนะคะ เป็นงานเพลาลอยของโป นี่ ด้านหลังนะคะ ลูกค้า เกดบอกแล้วว่าคันนี้คือแบบสุดมากจริงๆ ลูกค้าใช้แหนบเทิร์นบนนะคะอันนี้เป็นแหนบของ 10 ล้อจริงๆ พี่ต้นนะทำแป้นใหม่ก็คือใช้งานเป็นแหนบแบบเทิร์นบนก็คือลูกค้าอยากได้สเปคแบบมุดซุ้ม แล้วก็คันนี้ลูกค้าจริงๆอ่ะใช้งานบรรทุก 5 ตัน พอบรรทุก 5 ตันแล้วเนี่ยลูกค้าจะต้องดามกระบะด้วยนะคะ คันนี้เกดก็จะต้องจดทะเบียนคอกแหนบ แล้วก็เพลาลอยให้ลูกค้าลงเล่มด้วยนะคะสำหรับคันนี้ก็แถมประกันชั้น1นะคะ แถมค่าจดทะเบียนเก็บลงเล่มให้พร้อมเลย สุดมากมีโช้ค2ตัว ลูกค้าแบบคันนี้คือสวยมากใช้งานได้จริงนะคะ บรรทุก 5 ตัน แต่ว่าลูกค้าน่ะมีรถใช้งานเป็นรถคอกอยู่แล้วประมาณ 2 คัน แต่ว่าคันนี้ออกมาที่เป็นคันที่ 3 ออกเพิ่มเติมนะคะ ออกกับคิงยนต์เลย นี่พาดูรอบคันนะคะ นี้คอกเมตร 35 อย่างที่เกดเคยบอกคือคอกความสูงของคอกคือสามารถเลือกได้ อันนี้เมตร 35 เมตร 20 เมตร 45 เมตร 40 ลูกค้าก็เลือกได้นะคะ นี่ฟิล์มสีเขียวใสนี่ จัดให้ลูกค้าเหมือนกัน ด้านหน้า ก็อันนี้ก็จะเป็นตัวใหม่นะคะพวงมาลัยออกแบบใหม่ หน้าจอเป็นหน้าจอที่ รองรับ Android Auto กับ Apple CarPlay นะคะ หน้าจอ 8 นิ้ว หน้าจอใหม่ บอกองศาของรถได้ด้วย นี่ไม่แน่ใจเห็นหรือยัง นี่สัมผัสง่ายขึ้นนะคะ หน้าจอตัวนี้ ของลูกค้า รองรับแบบ Android Auto แบบ Wireless ก็คือแบบไร้สายด้วย เรือนไมล์ใหม่นะคะ ขนาด 7 นิ้ว สวยนะ สวย ลูกค้าก็เดี๋ยวต้องไปใส่กล้องมองหลังเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็พาดูอะไหล่ที่คืน อันนี้ก็จะเป็นเพลาลอยตัวเดิมที่ติดจากโรงงานก็คือคืนให้ลูกค้าด้วย กับน็อตล้อตัวเดิมนะคะ สำหรับลูกค้าที่อยากได้สเปคแบบนี้นะคะ หรืออยากได้สเปคแบบอื่น สามารถทักเข้ามาหาเกดได้เลยนะคะ เกดติดตั้งที่อู่ปอปาเลสซิ่งที่ปากช่องนะคะ แต่ว่าตัวเกดประจำอยู่ที่สาขาปากช่องอีซูซุคิงยนต์สาขาปากช่องนะคะ ลูกค้าน่ะคันนี้จริงๆอ่ะลูกค้าทำอาชีพ ขับรถนะคะ ก็คือขับรถล่องแบบนี้แหละลูกค้าจริงๆอ่ะสามารถออกได้ทุกอาชีพนะคะ มีเครดิตหรือไม่มีเครดิต เกษตรกรชาวไร่ชาวสวน ชาวนา พนักงานบริษัท หรือพนักงานเอกชน หรือ ข้าราชการคือจริงๆอ่ะสามารถออกได้ทุกอาชีพ เข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับเกดก่อนได้สำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ อยากได้แบบนี้หรือว่าอยากได้สเปคแบบอื่นก็สามารถจัดให้ได้เหมือนกัน ไม่อยากได้ล้อสีนี้ก็สีอื่นได้เหมือนกันนะคะ ฝากเพจเกดด้วยนะคะ อีซูซุปากช่องเซลเกตโทร 094-693-9878 เบอร์โทร add ไลน์ได้นะคะ ลูกค้าเข้ามาสอบถามข้อมูลก่อนก็ได้ยังไม่ต้องตัดสินใจนะคะ เข้ามาพูดคุยกันก่อนเกดจะได้ไม่เหงานะคะสำหรับวันนี้ก็สำหรับฝากคันนี้ไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ